ป้อนมาอยู่ยาย
สวัสดีจ้า
ยายโดน
มื้อนี้เป็นวันของหมาหมาจ้า มาเบิ่งหมากัดกันจ้า เอาเอา
โดนลุ่มโดนลุ่มโดนลุ่ม
บักโหดเศร้าละเด้ออันที่ว่าอัน เบ็ดกอปาก ไหนโหดยกมือ นี่ไอ้โหด นี่คือไอ้โหด มันชื่อโหด มันชื่อโหด สวัสดีจ้า หนูชื่อลิลลี่จ้า
ไม่เดิมมันต้องทำแบบนี้
ลิลลี่ เป็นตัวเมียน่ารักน่ารัก นี่ละโหดมานี่มาโหด โหดมา หน้าตาผสมโหดหรอกว่าซื้อ ซื้อบ่เขากับบุคลิกโหด หน้าตาบ่โหด นี่ล่ะ
อยากเล่นอยากเล่นอีนี่อีนี่
คือ อันนี้ล่ะคือปายุผู้มักหมาเลี้ยงหมาหาโตจ้า
อีนี่รับบ่ไหว
<laughs> เดี๋ยววันหน้าไปทายไปทายคลิปหมาของปายุจ้าปายุเลี้ยงหมาหาโตเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบักพร้าวเด้อบักพร้าวปลูกไว้ปลูกไว้จักปีไกลหน่อยบักพร้าวสามปี
สามปีกว่าแล้ว
เบิ่งโลดสามปีกว่าเบิ่งต้นนี้กับต้นนี้ใส่กันโลดเด้ออายุ
นี่เหรอ
อายุซ้ำกัน จ้า
นี่มันต้องทำแบบนี้
สามปีคือกัน เบิ่งต้นมันโลดต้นนี้ได้กินหน่วยแล้วจ้าสามปี
โอ้ยลูกข่อยปวดฉี่
เนี่ยเอาไก่น้อยอีแซงหนึ่งอยู่ทางไหนเนี่ย มันคือมีหน่วยเดียวทางหันน่ะ
นี่ทำนาร้านจากบ้าจ้า
โอ้ย ปีแรกบ่จับ แต่ว่าแซงหลายอยู่แต่ว่าบ่จับจ้า
แม่หลายแต่บ้าจับมาก
อืมบ่จับหมากแซงหลายอยู่แต่บ่จับหมาก
บินมาเล่นบินเล่นไกลไปละไกลเล่น
โดนเยี่ยม
มามา
โหดมาโหดโหดโหด
มาแล้วจัดการเลย
เขาก็งามงามพี่น้อง เขาก็งามเด้อหญ้างามบ่เป็นเขางามเด้อหญ้า
ว่าไปลูกว่าไป
หญ้างามจ้า
แม่
โอ้ยมีหอดลิงขึ้นต้นบักฮวงลงมาถ้าแม่ลิงว้าย
แม่
เอาเอาลิงลิงขึ้นต้นบักม่วง โอ้บ่แม่นบักม่วงบักฮุง โอ้ยตายตายตาย
ลินมาลิน
ลิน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 
อีลินบอกซอยแน่รับบ่ไหว
สองลุ่มหนึ่งบ่ลิน
สองลุ่มหนึ่ง
สองลุ่มหนึ่ง
อยากเล่นอยากหยอกมันหยอกแห้งมันมาหน่อยมันหยอกแห้ง
นี่นี่เนี่ย
โอ้ยไอ้โหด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 โอ้ยไอ้โหดไอ้โหด จุ้ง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 
ในหวานอยู่ใส่หวาน
มานี่แล้วแล้ว
อันนี้โหดจ้า อันนี้โหด
แต่ก่อนโหดโดนเออเบ็ด
เบ็ดกอปากใช่ไหม
เออ
อ่า เบ็ดกอปากหายแล้วครับ โอ้ยลิงหน่อยแหม่
สิมันมันสิตก
โดนโดน
โดมโดม บักฮุงสิหักลูก
มันจะหักลูก ไม่หักหรอก
มันจะหักมันหักง่ายนะลูก
แข็งแรง
ต้นนั้น
เจ็บเจ็บ
มือตกตกยี่หลีบัดนี้
<laughs>
ตกต้นไม้
มัน เจ็บ
อย่าไปขึ้น
เดี๋ยวก็โดนเสียม